สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้วันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคม 2567 นะครับ ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฝนก็จะเริ่มเยอะขึ้นนะครับในช่วงวัน2วันที่ผ่านมาบางพื้นที่ เริ่มที่จะมีในส่วนของน้ำท่วมนะครับก็ตรงนี้ยังเป็นแค่เริ่มนะครับ เพราะว่าหลังจากวันที่ 14-15 กรกฎาคมเป็นต้นไปจะมีฝนเยอะ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันวันนี้นะครับตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง 18 นาฬิกานะครับ มีพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำการกระจายตัวของฝนยังเยอะนะครับยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับ ถ้าดูในช่วงเช้านะครับมีฝนตกค้างมาตั้งแต่ตอนดึกๆของเมื่อคืนนี้นะครับแถวอุดรธานี บึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับยโสธรอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับ รวมทั้งมุกดาหารนะครับมีกลุ่มฝนที่ตกค้างมาแล้วก็ ฝั่งที่รับมรสุมนะครับแถวระยองชลบุรีจันทบุรีตราดนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ภาคใต้พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับฝั่งนี้ก็จะได้รับในส่วนของฝนก่อนเพื่อนนะครับ รวมทั้งเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็กาญจนบุรีนะครับแล้วก็ จังหวัดตากบางส่วนนะครับมีโอกาสที่จะเจอฝนนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับ แล้วก็พอมาดูช่วง 8 นาฬิกาก็เริ่มมีการกระจายตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับแถว อุบลราชธานี อำนาจเจริญนะครับแล้วก็ยโสธรโซนนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านภาคตะวันออกจันทบุรีและตราดนะครับระยองชลบุรีฝั่ง ที่ติดกับอ่าวไทยก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ แล้วก็กาญจนบุรีนะครับจังหวัดตากกาญจนบุรีแล้วก็ระนองพังงาภูเก็ตนะครับมีโอกาสเจอในส่วนของฝนหนักนะครับดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็พอช่วง 10 นาฬิกานะครับพอช่วง 10 นาฬิกาฝนก็เริ่มกระจายตัวมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงรายพะเยาน่านนะครับ พิษณุโลกแล้วก็จังหวัดตากนะครับจังหวัดตากกาญจนบุรี ชลบุรีระยองจันทบุรีนะครับปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็แถวอุบลราชธานี นครพนมนะครับมีโอกาสเจอในส่วนของฝนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตตรังนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องนะครับดูจากโมเดลตรงนี้ 12 นาฬิกา มาดูนะครับช่วงเที่ยงนะครับช่วง 12 นาฬิกานะครับก็บ่ายถึงค่ำนะครับก็จุดนัดพบของฝน เริ่มมามากขึ้นในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ ทางด้าน ภาคกลางต่อเนื่องมายังภาคตะวันออกแล้วก็อีสานตอนใต้นะครับ กรุงเทพมหานคร พระนครศรีอยุธยานะครับ สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้วนะครับ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดนะครับ รวมทั้งนครราชสีมา บุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ลพบุรีบางส่วน อุทัยธานี มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับโซนนี้ แล้วก็กำแพงเพชรนะครับ กำแพงเพชรพิจิตร เพชรบูรณ์ แล้วก็ขอนแก่น แล้วก็ชัยภูมินะครับ มีโอกาสเกิดฝนนะครับ ภาคเหนือนะครับ ทางด้านแม่ฮ่องสอน เชียงรายนะครับ เชียงใหม่ พะเยา น่านนะครับ มีโอกาสเกิดฝนอุตรดิตถ์บางส่วนนะครับ ถ้าดูจากในส่วนโมเดลตรงนี้ แล้วก็อุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหาร นครพนม มีโอกาสเกิดฝนนะครับ กาญจนบุรี ภาคใต้ สุราษฎร์ธานี ระนอง นครศรีธรรมราช ภูเก็ต ตรังนะครับ สงขลา ยะลานะครับ ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ ในช่วงเที่ยงนะครับ ไปดูช่วงประมาณ 13 นาฬิกานะครับ บ่ายเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ดู พื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ จังหวัดพะเยา เชียงใหม่ แล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง บางส่วนแพร่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกำแพงเพชร กำแพงเพชร อุทัยธานี นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก ชัยนาท ลพบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี พระนครศรีอยุธยา นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ แล้วก็ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ด้านบนนี้จะเป็นหนองบัวลำพูเลยนะครับ ขอนแก่น ชัยภูมิ แล้วก็กาฬสินธุ์บางส่วน นี่คือทางด้านภาคกลาง ภาคเหนือ แล้วก็อีสานนะครับ ทางภาคใต้จะเป็นประจวบคีรีขันธ์ ระนองนะ ภูเก็ต สงขลา ยะลา และก็นราธิวาสบางส่วน มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักตรงนี้ 13 นาฬิกานะครับ ไปดูช่วง 14 นาฬิกา ไปดูช่วง 14 นาฬิกานะครับ 14 นาฬิกา ฝนก็กระจายมากขึ้นครับ ตรงนี้จะเป็นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง แล้วก็จังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา โคราช นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ แล้วก็สระแก้ว ปราจีนบุรีนะครับ นครนายก จันทบุรี ตราด สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นชัยภูมิ เพชรบูรณ์ ขอนแก่น หนองบัวลำพู เลยบางส่วน มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนัก ในโซนตอนใต้ภาคใต้นะครับ ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา ปัตตานีนะครับ มีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักตรงนี้โมเดลช่วง 14 นาฬิกา ไปดูช่วง 15 นาฬิกานะครับพอช่วง 15 นาฬิกาดูพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ตรงนี้จะเป็นเชียงราย เชียงราย เชียงใหม่นะครับ เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปางนะครับ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ปราจีนบุรี กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์นะครับ มหาสารคาม สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ แล้วก็มุกดาหาร กาฬสินธุ์ สกลนคร อุดรธานี แล้วก็หนองคายบางส่วน มีโอกาสเจอฝนตกหนักนะครับ สระแก้ว ปราจีนบุรี ภาคใต้จะเป็น ฝั่งนี้นะครับ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ปัตตานี ยะลา นราธิวาสบางส่วน มีโอกาสเจอกลุ่มฝนชุดใหญ่ในช่วง 15 นาฬิกานะครับ ตรงนี้จะเห็นนะครับการกระจายตัวของ กลุ่มฝนนะครับ โมเดลตรงนี้ถือว่าฝนยังมีการกระจายตัวต่อเนื่องนะครับ พอดูช่วง 16 นาฬิกาก็เลื่อนเข้ามาด้านในมากขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ ไล่มาตั้งแต่โซนทางด้านภาคเหนือนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่นะครับ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ แม่เสรียง แล้วก็เชียงราย พะเยา อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร อุทัยธานี นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพ ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว จันทบุรี ตราด นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ขอนแก่น สกลนคร อุดรธานีนะครับ มีโอกาสที่จะเจอกลุ่มฝนตกหนัก แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา นราธิวาส ปัตตานี มีโอกาสเจอฝนตกหนักนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ ก็ฝนมีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับ พอช่วง 18 นาฬิกานะครับ ตรงนี้ 16 นาฬิกาไปดู 18 นาฬิกานะครับ ช่วงหัวค่ำก็เป็นโซนนี้นะพิษณุโลก พิจิตร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยานะครับ ปราจีนบุรี บำเหน็จนรงค์ชัยภูมินะครับ นครราชสีมา มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษนะครับ อุบลราชธานี แล้วก็อุดรธานี หนองคายนะครับ พิษณุโลก พิจิตร แล้วก็เชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของ ฝนตกหนักนะครับ ภาคใต้เป็น ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ชุมพร ระนองนะครับ แล้วก็สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนตกหนักนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวันนี้นะครับ 12 ชั่วโมงข้างหน้า ก็หลายพื้นที่ก็เริ่มที่จะมีในเรื่องของน้ำท่วมนะครับ เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังนะครับ ในส่วนของฝนก็จะ มีแนวโน้มจะตกเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในช่วง 2-3 วันข้างหน้านะครับ ก็จะมีในเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ แล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ